ลูกพี่วะมีลูกพี่
ลูกพี่ลูกพี่โตใหญ่มีคนใหญ่มีลูกพี่ธรรมดาพวกง่ายน้องลูกพี่ เขาเก็บกันคือหยังนี่เนาะ
ลูกพี่ เขาแก็บ
ไม่รุ่นเขาไว้น้ำกันซะเฮา
วัยรุ่นบ่บัดเฮาก็เฮาก็เข้าใจนะเฮาบ่ได้อีหยัง
โอ้ยบ่มีปัญหาหยังได้ข่อย
เออ ต้องเอาน้ำไปเสิร์ฟนะคะทุกคน มีคนไม่มาหาเราข้างในนะคะเพราะแม่แม่อยู่ข้างในกันนะคะ กับพี่ใบพลูนะคะ ทีนี้แม่จะเอาน้ำไปเสิร์ฟ คุณนายนะคะเขาไม่มานะคะ มีน้ำตกด้วยนะทุกคน ที่เดิมเจ้าประจำ เอาค่ะเอามาเสิร์ฟแล้วค่ะทำไมคุณไม่เข้าไปคะ
โอ้ย เอารีบเอาให้แล้วก็ไปซะถ่าย
แล้วก็ไปนะคะบ๊ายบายนะคะ รายได้มันบ่
เป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้ปิดร้านเป็นไปบ่ได้
ขาดรายได้เลยใช่ไหม
เอ้ยเนาะ เนี่ยนกน่ะอย่าไปโพดเนาะเฮาเมื่อวานนี้ก็ตาตื่นกัน
ก็แฮงอยากไปแล้วเนาะแนวไปนำพี่น้องเจ้าของ
แม่น่ะมักเที่ยว
เออเรามักไปอยู่แล้ว
นั่งกับสาวไปนะคะมันตึกสูงๆมันก็สั่นแต่สูง
เราจะไป
อืม
ยูนิเวอร์แซลมันเราไปเซ็นโตซา
มันเป็นเซนโตซ่ามันอยู่ในนั้นไงมันอยู่ในเกาะเซนโตซ่าใช่
ยูนิเวอร์แซล มันอยู่ในนั้นใช่
อืม
แต่มันเป็นเกาะจำลองนะคนสร้างมันไม่ใช่เกาะจำลองจริงๆเป็นเกาะจำลองเขาสร้างเอง
อืม
ใช่ นั่นไม่เจ้าน้อยเด้อเพิ่นมาเพิ่นเบิ่งแล้วนะไปสิงคโปร์
เราบ่เราสิบ่ใจคือเจ้าปานใดแม่นบ่
เขา
นานุ้ยเธอเป็นคนขี่ยาน
อืม
แต่เขา
อืม
ยานความสูง
แต่เขาศึกษาว่าเออไปไปสิงคโปร์ฉันจะไปเที่ยวไหนมั่งเพิ่นความคิดเองไปขี่กระเช้าไปเกาะไปนั่นไปนี่
อืม อืม อืมพอไปสถานการณ์จริงบ่รอด
บอก
พี่ภูผ่านมาแล้ว
<laughs>
เป่าผม
ทำไมตอนนั้นพวกเราหายตั้งนาน
ได้เป่าผม กด จริงเหรอหาอยู่ตั้งนานใช่ไหม
เล่นเกมเยอะเป็นชั่วโมงแล้วนะ
แล้วก็รองพื้น
โอ้ยหนอหัว
ไปไปลุยกัน
หัวไม่ได้ได้แม่ไม่จ๋า
มันต้องมีการอะไรแลกเปลี่ยน
ขาหลุด
ขางามเนาะ
เขาเลือกได้
หุ่นเป็นสาวเลยไหม
ค่อยแซงจริงค่อยสั่นในจะเห็นเนี่ย
แมนบ่ได้เห็นเขาดอก
ยังไงขาเขานะ อันนี้เขาเลือก
บ้าจะไปนั่งมันห่อน
เขาจะไปเบิ่งแนวแฟน
บ้าทุกคน
อากาศก็น่าพอดีเลยเพราะว่ามาหอนได้
ไปดูสิ
มาบ่หนาวนะคือพอดีเป๊ะ
ว่าเด็กๆจะได้อะไรกัน บออยู่นี่มันเย็นนี่ เจ้าสิไปนั่งห่อนหยัง
ไปดูไอ้นี่ก่อน ห่านห่านเอื้อยนะแล้วเย็นนี้ผ่านน้องคือเขาแบบอะไรล่ะอ้าวเบิ่งนี้ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวไปรุ่นด่าวันนี้นะ
ได้ตลอดมุมนี้ได้ตลอด
อู้
โอ้ยไมโครเวฟ
อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
อันนี้เปิดไฟได้ เสียงมันน่า
อุ้ย
มีตลอด
รัก
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
เอาอันนี้เสียงเอ้าทำไมมันแปลกๆไม่มีไฟ
อุ้ยอันนี้มันมีไฟ อ๋อไม่แต่พูดอันนี้น่ารัก
แต่มันกดยาก
ได้อะไรมาไหนยิงมายิงไม่ตาอ่ะ
ยิงยิง
<laughs> ยิงมาหาแม่ <laughs> โอ้ยสิ่งที่ได้
เดี๋ยวนี้น่ารัก
เจ็บหัวเด้ คน
วันนี้ไม่ได้ไปไหนแน่นอน
แค่แค่นี้แหละ
ลูกอมใหญ่ โอ้ขเมอยเด้คนนึงได้ลูกอมใหญ่
ไป
โอ
พี่ปูจ่ายตังค์เสร็จไปแล้วนะไปไปเก็บลูกไป
้ ฮะ
เดี๋ยวเราจะไปมันมัน
อ่ะเอาแล้วแต่โอเค
ไปถนนคนเดินอีกแม่ไปลองรอบนึง
คนนี้ได้ ลูกอมใหญ่ว้าย
มีกินหน้าร้านแล้วค่ะไม่ทันใจละ
ยั่วยั่ว ไหน
หน้าร้านละ
อืม ฟินไหม จวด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 
นะคะมีหลากหลวงก็อยากจะเชิญชวน
ยี่มาลุ่มพุ่มหัว
บ้านเราเป็นถนนสายวัฒนธรรมจะทำให้นักท่องเที่ยวนั้นนะคะได้ประทับใจตาตรึงด้วยความแตกต่างของเขมราฐจาก
มา ของแท้
กินกินดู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 
การแสดงการเต้นรำ
กินจนหิว
ทำไมเขมราฐเรามีถนนคนเดินที่ยั่งยืนกว่าที่อื่น เพราะว่าความเป็นอัตลักษณ์ของเขมราฐนั่นเอง และที่สำคัญนะคะ นักท่องเที่ยวบอกว่า บ้านเรานะคะอำเภอเขมราฐเป็นคนที่มีน้ำใจดี ยิ้มสยามพูดเพราะ และก็รักวัฒนธรรมเขมราฐนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็อยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปยังพ่อค้าแม่ขายพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอเขมราฐทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะในการรณรงค์นะคะ ใส่ความเป็นเขมราฐด้วยความเป็นอัตลักษณ์ไปซื้อได้เลยค่ะ อันนี้เป็นชุดซอฟต์พาวเวอร์นะคะไอตัวเหลืองๆบางท่านจะบอกว่าเอ๊ะพิธีกรใส่ชุดนอนมาหรือไม่ใช่นะคะ
สาวเข็นฝ้ายนะคะ
ไม่ใช่นะคะ เป็นชุด ซอฟต์พาวเวอร์ของเขมราฐนะคะ ไปซื้อไปอุดหนุนกันเลยไม่แพงนะคะ อยู่ร้านครูอ้อยนะคะมีวางจำหน่ายอยู่ และก็ทุกเจ้าทุกร้านอ่ะทีนี้เรา
วิตา
เอาเอาโอ้พี่ตากลับไปร้านของเล่นเหรอไป
วันนี้น่ารักมากนะครับน้องก้าววันนี้ขอให้สดใสหลับแล้วกันเพราะเสาร์ที่สองเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องก้าวหลับนะลูก
ยี่สิบค่ะยกแผงไปเลย
เตาแก๊สได้พอไหมนะ
อะไรจ้า
จากนั้นเถอะ
ไปไหน อยู่ได้ถึงสามสิบสามสองเอง